สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกๆคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูอาร์มในแบบฝึกหัดชุดที่ 6.2 นะครับ ต่อจากคราวที่แล้วนะ คราวที่แล้วจะเป็นการบอกชื่อนะครับ ของรูปสามเหลี่ยม แล้วก็การบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยมนะลูก วันนี้นะครับจะเป็นการจำแนกรูปสามเหลี่ยมนะ จะมี 3 กรณีนะครับ ก็คือกรณีที่1นะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะลูกจำไว้นะ ด้านเท่านะครับ กรณีที่2เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะลูกจำเอาไว้ กรณีสุดท้ายนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะ วันนี้ 3 ชนิดนะครับจำให้แม่นนะ สามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยมหน้าจั่ว แล้วก็สามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ สามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะครับ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วต่อมาเลยก็คือรูปสามเหลี่ยมที่มีด้าน2ด้านยาวเท่ากันนะครับนะวันนี้โฟกัสไปที่เรื่องของด้านของรูปสามเหลี่ยมทั้งหมดเลยนะครับ รูปสามเหลี่ยมชนิดสุดท้ายคือรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ ก็คือรูปสามเหลี่ยมที่มีด้าน3ด้านนี้ยาวไม่เท่ากันเลยสักด้านนะครับมีแค่3กรณีนะไม่ยากนะครับ ขอให้เราเข้าใจแล้วก็จะตอบคำถามได้นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องครูอาร์มนะครับ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ช่องครูอาร์มสอนคณิตศาสตร์นะครูอาร์มก็จะมีคลิป DLTV ให้ดูในทุกๆวันเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับอ้าวโจทย์ข้อแรกนะ โจทย์ให้เราบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยมนะครับครูอาร์มบอกไปแล้วเมื่อกี้ สามเหลี่ยมมี3ชนิด สามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยมหน้าจั่ว แล้วก็สามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับมาดูอันแรกเลย ข้อ1นะครับ สัญลักษณ์นี้นะแสดงว่าด้าน AB นะครับ ยาวเท่ากับด้าน BC นะลูกเนี่ยด้าน2ด้านนี้ยาวเท่ากันพูดเป็นภาษาง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราสรุปได้เลยว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับทุกคนเขียนเข้าไป เขียนคำว่าหน้าจั่วไปเลย แค่นี้เองนะจบแล้วข้อแรกนะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับ รูปสามเหลี่ยมที่เห็นนะครับ ด้านทุกด้านทำไมกันหมดเลย เท่ากันหมดเลยทั้ง3ด้านนะครับ เพราะฉะนั้นคือรูปสามเหลี่ยมอะไร ด้านเท่านะลูกเขียนลงไป ด้านเท่า ข้อต่อไปนะครับ จะเห็นว่าแต่ละด้าน ยาวไม่เท่ากันเลยสักด้านนะครับ สรุปได้ทันทีว่ารูปสามเหลี่ยม x y z เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า เห็นไหมง่ายนิดเดียว ถ้าไม่เท่ากันเลยสักด้านก็คือด้านไม่เท่านะครับ ต่อไปทางขวามือ เห็นไหม ด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากันนะครับ นี่เท่ากันเท่ากัน เพราะฉะนั้นคือรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ ข้อต่อไปนะครับ รูปสามเหลี่ยมกขค เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดนะ นี่เห็นไหม ด้านไม่เท่ากันเลยสักด้านเห็นไหมลูก เพราะฉะนั้นกล่าวได้ทันทีเลยว่า รูปสามเหลี่ยมกขค เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ เอาเขียนลงไป ข้อต่อไปนะลูก รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าแน่นอน เพราะด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะครับ รูปสามเหลี่ยม MON เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ง่ายมากเลย ผ่านไปแล้ว1หน้านะครับ ต่อไปข้อ2นะครับ จงบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยม พร้อมบอกเหตุผลจากข้อความที่กำหนดให้นะ ข้อ1นะครับ รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านทุกด้าน ยาวด้านละ 5.5 เซนติเมตร เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด ตอบได้ทันทีเลย ด้านทุกด้านยาวเท่ากันใช่ไหม กลายเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ เพราะ ด้านทุกด้าน ยาวเท่ากัน ต่อไปข้อ2นะครับ รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวด้านละ 4 เซนติเมตร 5 เซนติเมตร แล้วก็ 6 เซนติเมตรนะครับ นี่จะเห็นว่าด้านยาวไม่เท่ากันเลยสักด้าน สรุปได้ทันทีเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านั่นเองนะครับ ง่ายมากเลยวันนี้ เพราะอะไร เหตุผลก็คือ ด้านทั้ง3ด้านยาวไม่เท่ากัน ต่อไปเลยนะครับ ข้อ3 รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาว 6 เซนติเมตร 7 เซนติเมตร และ 6 เซนติเมตรนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด จะเห็นว่ามีด้านยาวเท่ากัน 1 คู่นะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ เอาเขียนเข้าไป เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะอะไรครับ เพราะมีด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากัน อ้าวต่อกันเลยนะครับข้อ4รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากันเนี่ยเพิ่งจะทำไปเมื่อกี้เองนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะลูก เราก็เขียนไปเลยเพราะ มีด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากัน ต่อไปข้อ5นะครับ รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากัน1คู่นี่เอาอีกแล้วนะครับ3ข้อติดเลยเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ ขอให้ด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากันเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วหมดเลยนะเพราะ มีด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากัน ต่อไปข้อ6นะครับ รูปสามเหลี่ยม STW ที่มีด้าน ST ยาว8เซนติเมตรด้าน SW ยาว5เซนติเมตรและด้าน TW ยาว7เซนติเมตรนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด เท่ากันไหม เนี่ย8 7 5เนี่ยไม่มีด้านไหนเท่ากันเลยนะครับสรุปได้ทันทีเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า เพราะ ด้านทั้ง3ด้านยาวไม่เท่ากัน ข้อ7นะครับรูปสามเหลี่ยมคงจ มีด้านคงยาว 5.8 เซนติเมตรด้านคจ ยาว 7.9 เซนติเมตรและด้านงจ ยาว 5.8 เซนติเมตรนะครับ จะเห็นว่ามีด้านยาวเท่ากันนะครับ1คู่สรุปได้ทันทีเลยเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะนะครับ มีด้านที่อยู่ติดกัน ยาวเท่ากัน ต่อไปข้อ 8 นะครับ รูปสามเหลี่ยมที่มีด้าน 1 ยาว 9 เซนติเมตร อีก 2 ด้านยาวเท่ากัน เห็นไหม อีก 2 ด้านยาวเท่ากัน สรุปได้ทันทีเลยว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ เขียนลงไปหน้าจั่ว เพราะมีด้านที่อยู่ติดกัน ยาวเท่ากันนะครับ ต่อกันเลยข้อ 9 รูปสามเหลี่ยมที่มีด้าน 2 ด้าน ยาวด้านละ 20 เซนติเมตร เห็นไหม แสดงว่าด้าน 2 ด้านยาวเท่ากันนะครับ สรุปได้เลยนะ เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะมีด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากันนะลูก โอเคนะครับ ในข้อที่ 9 ต่อไปข้อสุดท้ายข้อ 10 นะครับ รูปสามเหลี่ยม CDE มีด้านยาวด้านละ 8.5 เซนติเมตร แสดงว่าทั้ง 3 ด้านยาว 8.5 หมดเลยนะครับ กล่าวได้ทันทีว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า เพราะด้านทุกด้านยาวเท่ากันโอเคนะครับ วันนี้เรียบร้อยกับแบบฝึกหัด การจำแนกรูปสามเหลี่ยมนะครับ มี 3 ลักษณะนะ ทวนนิดนึงนะครับ มีรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว และก็รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ มี 3 ลักษณะวันนี้จำให้แม่นนะครับ จะได้ทำแบบฝึกหัดในครั้งต่อไปได้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันในครั้งต่อไปกับแบบฝึกหัดชุดที่ 6.3 นะครับ สำหรับวันนี้ความต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ